อย่าใส่ใจกับคำนินทา อย่าเก็บเอาคำที่คนอื่นเขานินทาเรา เอามาคิดให้มันวุ่นวายใจ ให้มันเป็นทุกข์ คำนินทามันก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งที่อยู่คู่กับโลกของเรา มันมีมานานแล้วตั้ง ตั้งแต่มีมนุษย์ขึ้นมา ตั้งแต่มีมนุษย์ขึ้นมาอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะเป็นสังคม ก็มีนินทามีมีสรรเสริญขึ้นมา ฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงการนินทาไม่ได้ เราก็ยอมรับว่ามันต้องมีคนนินทา นินทาว่าร้ายเป็นสัจธรรมเป็นโลกธรรมอย่างหนึ่ง ธรรมที่อยู่คู่กับโลกที่มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจ มันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะได้ เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา ไม่ว่ากับเราหรือกับท่านทั้งหลาย ก็ไม่ปรารถนาที่จะให้ใครมานินทา แต่เราก็ต้องยอมรับว่าผู้ที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก เราก็ต้องยอมรับว่านี่คือสัจธรรมที่ทุกคนจะต้องเจอ ต้องเจอคนนินทา แต่เราจะรับมืออย่างไร ไม่ให้ ไม่ให้มันมาทำร้ายเรา ไม่ให้มันมาทำให้เรานั้นเป็นทุกข์จนไม่กล้า จนกลัว ไม่กล้าที่จะทำ ตาม ทำตามเป้าหมาย ทำสิ่งที่เราคิดเราฝันไว้ สิ่งนี้ต่างหากที่สำคัญ บางทีเราก็ลืมกลับมาทบทวนตัวเอง ว่าที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ เราได้ทำตามเป้าหมายตัวเองบ้างหรือยัง ได้ทำสิ่งที่ตัวเองฝัน สิ่งที่ตัวเองชอบบ้างหรือเปล่า ถ้า ถ้าดูแล้วว่ายัง ก็ต้องถามว่าทำไม ทำไมถึงยังไม่ทำสักที มันติดอะไรอยู่ มันมีปัญหาอะไร มันขัดข้องอะไร เราก็สาวไปหาเหตุให้ได้ สาวไปหาเหตุให้ได้ โดยเริ่มสาวจากความคิดก่อน ว่าไอ้ที่ไม่กล้าทำเนี่ย มัน มันคิดอะไร อ๋อ มัน มันคิด มันกลัว มันกลัว กลัวความคิดคนอื่น มันไม่มั่นใจ กลัวภาพลักษณ์ออกมาไม่ดี เนี่ยมันมีความกลัวไปหมดเลย มันก็เลยทำให้เราไม่ลงมือทำสักที ทำให้ชีวิตของเราไม่ก้าวหน้าไปสักที เพราะว่าเรากลัวคำพูดของคนอื่น ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ลงมือทำ คือพูดง่ายๆว่าเรากลัวไปก่อนแล้ว แต่ในความเป็นจริงถ้าเกิดเราลงมือทำอาจผลอาจจะออกมาดีงาม มีแต่คนสรรเสริญก็ได้ หรือว่าอาจจะทำให้เปลี่ยนชีวิตเราทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรามัวแต่นั่งจมความกลัว กลัวคำนินทาจากคนอื่น กลัวคำด่าจากคนอื่น เราก็ไม่ต้องทำอะไร เหมือนอาตมาออกมาพูดธรรมะเนี่ย ขนาดอาตมาพูดปกตินะ พูดปกติไม่ได้ใช้คำหยาบ ไม่ได้ใช้เสียงเทเสียงบรรยายธรรมแบบดุดัน ก็ยังมีคนเข้ามาเม้นอาตมาอย่างหยาบคาย ก็มีคนเข้ามาด่าอย่างหยาบคาย แต่ว่าถ้าเกิดเรามัวแต่กลัว เรามัวแต่ไปจมกับความคิดกับคำนินทาของคนอื่น เราก็ไม่ต้องทำอะไร เราก็อยู่แบบไม่ได้พัฒนา ไม่ได้มีมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับชีวิต สิ่งที่เราได้อย่างเดียวก็คือความทุกข์ เราต้องมาทุกข์มาคิดมากกับคำพูดที่มันไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตของเรา ฉะนั้นเราจงทำใจให้หนักแน่นเหมือนขุนเขา ขุนเขาแม้จะโดนลมพายุ แม้จะโดนห่าฝนซัดกระหน่ำมา มากมายเท่าไหร่ ขุนเขาก็ยังหนักแน่นมั่นคงไม่สั่นไหว จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรายังรับคำด่าคำนินทาไม่ได้ ถ้ามันยังแบบเวลาโดนด่าแล้วมันร้อนรุ่มเกินไป มันควบคุมตัวเองไม่ได้เกินไป นั่นก็แสดงว่าจิตใจของเรายังอ่อนแอมาก ฉะนั้นเราต้องฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง ทำจิตใจให้สงบ ให้มีสมาธิ ศึกษาหลักธรรมะคำสอน เข้าใจมองโลกตามความเป็นจริง เนี่ยว่าโลกมันก็เป็นแบบนี้ ธรรมชาติของโลกที่ธรรมที่มันอยู่คู่โลกมันเป็นแบบนี้ เราจะไปเปลี่ยนแปลงให้มันได้ดั่งใจเรา มันก็ไม่ได้เห็นไหม ของทุกอย่างเนี่ยมันรวมอยู่ในสัจธรรม ไม่เที่ยงตั้งอยู่ไม่ได้ บังคับบัญชาไม่ได้ เป็นอนัตตา เป็นสัจธรรมความเป็นจริง ที่เราจะต้องอยู่กับมันให้ได้ ไม่ว่าจะสุข ไม่ว่าจะทุกข์ ไม่ว่าจะได้รับคำชม ไม่ว่าจะได้รับคำนินทา ไม่ว่าจะได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ ยศมีสุขมีทุกข์อย่างนี้เป็นต้น เราก็จะต้องอยู่กับมันให้ได้อย่างไม่ประมาท โดยเฉพาะการ โดยเฉพาะตอนที่เรามีความสุข เราได้ยศ เราได้เจริญในหน้าที่การงาน เราก็ต้องตั้งมั่น เขาเรียกว่าตั้งตนไว้ชอบ คือตั้งตนอยู่ในความประพฤติที่ดีงาม ประพฤติตนให้เป็น ให้มีวา ให้มีกายสุจริต วาจาสุจริต วจีสุจริต ประพฤติตนให้รู้จัก บริบท รู้จักหน้าที่ รู้จักสถานะ รู้จัก บุคคล รู้จักกาลเทศะ อย่างนี้เป็นต้น ให้มันถูกกับสิ่งเหล่านี้ ก็เรียกว่าเป็นการที่เราต้องตั้งตนไว้ชอบ มันก็เป็นการไม่ประมาท บางคน พอไม่ตั้งตนไว้ชอบ เมื่อได้ลาภ เมื่อได้ยศ เมื่อได้สุขก็อาจจะเหลิง ก็ทำตัวเย่อหยิ่งยโสโอหัง ทำกลางใส่คนอื่น อย่างนี้ก็ จะเป็นเหตุที่ทำให้ชีวิตตกต่ำในที่สุด ฉะนั้น ถ้าเราทำตัวเราดีแล้ว ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นเขานินทา เราก็ไม่ต้องใส่ใจ ถ้าเกิดคำนินทานั้นมันเป็นความจริง เราผิดจริง เราก็แค่เอามาปรับปรุงแก้ไข ชีวิตของเราจะได้เดินหน้าต่อไปได้ โดย พัฒนา โดยมีการพัฒนา แต่ถ้าเกิดเรามัวแต่เอาจิตไปจมปักอยู่กับ คำพูดไร้สาระ คำด่า คำเหยียดหยามต่างๆ มันก็มีแต่ทำให้เราเป็นทุกข์ แล้วก็ชีวิตมันก็ไม่ไปไหนสักที สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่มีใครมารับผิดชอบชีวิตของเรา เขาเรียกว่าไม่มีใคร มาดูแลเรา ยามเราเจ็บป่วยเราก็ต้องดูแลตัวเอง ยามเราหิวข้าวเราก็ต้องหากินเอง นะ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเราทำไปเถอะ ตามเป้าหมายของเรา ตามความฝัน ตามความสุข ตามหน้าที่ ตามจิตใจของเราที่มันไม่ได้เดือดร้อนตนเอง ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่น ทำไปเถอะครับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเรา อย่ามัวแต่ไปจมปักกับคำพูด ที่ไร้สาระของคนที่เขาไม่หวังดีกับเรา ไม่ได้ชีวิตของเราก็จะกลายเป็นชีวิตที่ไร้สาระ หาคุณค่าหาความหมาย หาอะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นหลักเป็นฐานอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าเรามัวแต่ไปจมอยู่กับคำพูดไร้สาระของคนอื่น ชีวิตของเราก็เลยไร้สาระ